รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะวันนี้พาท่านผู้ชมมาสัมผัสฟองคลื่นนะคะที่เกาะล้านเมืองพัทยาค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันกำลังดูสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้อยู่นะคะเป็นวงวงกลมๆแบบนี้มีกระจก ยี่สิบ กว่าบานด้วยกันนะคะและตรงกลางเนี่ยก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะคะแผ่นเล็กๆนะคะที่ให้กำลังไฟ ยี่สิบ วัตต์ค่ะแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มความเข้มของแสงเพื่อให้ได้ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้กันนะคะแต่ว่านี่เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ Energy Update เคยออกอากาศไปเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะคะ เขามีแผงสแตนเลสตรงนี้เพื่อเป็นจุดรวมแสงให้ได้ไฟฟ้ามากขึ้นนั่นเองค่ะแต่ที่พามาดูเนี่ยเพราะว่ามีประเด็นใหม่ตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะหมุนตามดวงอาทิตย์ได้นะคะแล้วก็ให้กำลังไฟเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์นันท์ภักดี อาสาสมัครอาสมพลังงานค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นันท์คะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องมาเจออาจารย์อีกแล้ว
ครับผม
เพราะว่าวันนี้อาจารย์บอกมีของดีจะมาอวดเรานะคะ
ครับ
อาจารย์มาอธิบายให้ฟังหน่อยมันคืออะไร
ครับคือปกติเวลาเราใช้แผงขนาดเดิมที่เราทำอยู่เนี่ยรับแสงอาทิตย์เนี่ยเราจะมีเวลารับแสงแค่ช่วงประมาณเก้าโมงเช้า
อ่ะ นี่ นี่คือยี่สิบวัตต์
ยี่สิบวัตต์ครับเราจะมีเวลารับแสงแค่ช่วงเก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นแล้วเราจะรับไม่ได้เพราะว่าแสงอาทิตย์จะบังเงาแล้ว นะครับเราก็จะสูญเสียโอกาสรับแสงตอนเช้ากับตอนเย็นไป
อืม คือปกติแล้วต้องบอกท่านผู้ชมว่าเวลาเรา พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจานก็จะ เป็นเป็นแนวระนาบ
ใช่ครับ
รับแสงลงมา
ก็คือเหมือนกับชี้ขึ้นฟ้าเลยนะครับทีนี้เวลาเช้ากับเวลาเย็นเนี่ยก่อนสามโมงเช้ากับหลังสามโมงเย็นเนี่ย
อ่า
จะรับรับกระจกตัวเองจะบัง เพราะฉะนั้นจะไม่มีไฟตรงนี้เพราะฉะนั้นเราสูญเสียโอกาสที่จะได้ไฟตรงนี้ไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเป็นแผงเล็กนี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้เราถ้าเราทำเป็นแผงใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยเราจะสูญเสียโอกาสที่จะได้ไฟตลอดวัน
อืมค่ะ
นั้น
อาจารย์แล้วระบบหมุนตามดวงอาทิตย์เนี่ย
ครับ
มันมีหลักการทำงานทำให้เขาหมุนได้ยังไงล่ะคะ
ครับหลักการนี่ง่ายๆคือปกติเวลาสวิตช์ไฟตามถนนเนี่ยเวลาค่ำก็จะติดนะครับเราจะมีตัวรับแสงตามถนนเราจะมีตัวรับแสงอยู่พอแสงมืดปุ๊บตัวนี้ก็จะทำงานซึ่งเป็นสวิตช์ง่ายๆมีขายตามท้องตลาดทั่วไปราคาร้อยสองร้อยบาทเนี่ย
ค่ะ
เราก็เอาสวิตช์พวกนั้นมาดัดแปลงนะครับดัดแปลงแล้วก็ใส่วงจรเข้าไปเพื่อให้ตัวสวิตช์ตัวนี้มาขับมอเตอร์
อืม ค่ะ
นะครับหลังจากหลัง
สวิตช์ตัวนั้นตั้งอยู่ที่
สวิตช์ตัวนี้อยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้นะคะ
ครับเราจะมีหลอดรับแสงนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดรับแสงที่จะบังคับทิศทางให้แสงวิ่งเป็นเส้นตรงเข้าไปที่ตัว สวิตช์ photo switch ตัวนี้นะครับแล้ว photo switch ตัวนี้ก็จะรับแสงในแนวตั้งฉากตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการที่สวิตช์ตัวนี้ตั้งฉากแผงตัวนี้ก็ตั้งฉากกับแสงอาทิตย์ด้วยก็จะได้พลังงานจากแสงสูงสุดตลอดเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับจนกว่าตะวันจะลับขอบฟ้าไปนะครับ
อืมค่ะ อาจารย์คะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าช่วงเช้าสมมุตินะคะท่านผู้ชม
ครับ
ช่วงเช้าพระอาทิตย์มาทางนี้ทางทิศตะวันออก
ครับ
แผงนี้ตั้งไว้ก็คือรับแสงอาทิตย์
รับแสงอาทิตย์
แต่พอเวลาเที่ยงคล้อยไปที่บ่ายแผงก็จะ
ดวงอาทิตย์ก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆครับ
ก็จะตามดวงอาทิตย์ไปเรื่อยๆอ๋อค่ะอาจารย์งั้นทดลองให้ดูสิว่าเราจะจำลองว่าสมมุตินะคะว่าความร้อนจาก
ตามไปเรื่อยๆเกาะติดสถานการณ์เลยครับตามไปเรื่อยๆครับ ครับ แสงจากหลอดไฟเนี่ยไฟฉายเนี่ยนะครับจำลองว่าเป็นดวงอาทิตย์
อาจารย์ทดลองให้ดูหน่อยสิคะ
ครับ วันนี้คือแสงดวงอาทิตย์นะครับถ้าส่องเข้าไปตรงๆ พอส่องปุ๊บก็จะจะหมุนนะครับหมุนพอหมุนไปได้มุมที่ตั้งฉากแล้วก็จะหยุด แล้วพอดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ไปก็จะไปอีกครับ ตามไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
อืม
จนกว่าจะถึงจุดสุดท้าย
อ๋อ ไหนขอเล่นหน่อยสิคะ อ๋อนี่นี่นี่พระอาทิตย์ไปทางนี้แล้ว
ครับ ไปตามดวงครับพอถึงตกเย็นสุดก็จะหยุดนะครับหยุดก็ตัดไว้
อ่านี่ห้าโมงเย็นพระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ได้ไฟฟ้ามากขึ้นไหมคะ
จะได้ไฟฟ้ามากขึ้นอีก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้ววันรุ่งขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก
ครับ
เจ้าเครื่องพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้มันจะกลับมารับแสงยังไงล่ะ
ครับพอมันไปถึงตอนเย็นแล้วเนี่ยมันก็จะจำเวลาไว้นะครับพอใกล้ๆเช้ามันก็จะตั้งเวลากลับขึ้นมารอรับดวงอาทิตย์ในเวลาเช้าอีกทีหนึ่ง
อืมค่ะเรียกว่ามีตัวควบคุมเวลา
นะครับ ตัวควบคุมเวลาครับ
ค่ะตัวระบบตรงนี้เนี่ยเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยมันใช้ ระบบอะไรคะอาจารย์ตรงนี้
ตัวนี้เราใช้มอเตอร์เล็กๆนะครับเป็นมอเตอร์ของประมาณเครื่องเล่นวิดีโอเทปนะครับที่เป็นเกียร์ ซึ่งเป็นมอเตอร์
อืม
ดี ซี กินไฟน้อยมากเป็นมิลลิแอมเลยนะครับซึ่งจะจะไม่รบกวนระบบนะครับตัวนี้ก็จะหมุนขับด้วยสเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
เราใช้อะไรที่มีอยู่ในตลาดมาทำนะครับ
ค่ะอาจารย์แล้วทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ลงทุนเพิ่มเท่าไหร่จากพลังงานแสงอาทิตย์ที่อาจารย์ทำอยู่แล้วคะ
จริงๆตอนนี้ลงทุนถ้าคิดเป็นค่าของนะครับประมาณสักพันกว่าบาทนั่นเอง ที่จะเป็นค่าอุปกรณ์ที่ทำตัวนี้ทั้งระบบเนี่ยนะครับ
อืม อืมค่ะเพิ่มขึ้นมาพันกว่าบาทแล้วเพิ่มพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ มันเพิ่มได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้มากน้อยแค่ไหน
นะครับถ้ามีแดดเต็มๆเท่ากับว่ามีแผงอีกครึ่งหนึ่งของแผงที่มีอยู่เลย
อืมค่ะเรียกว่า รับแสงอาทิตย์ได้มากขึ้นทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะลงทุนเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเรื่องที่ว่าในวันหน้าเนี่ยระบบพลังงานแสงอาทิตย์บ้านเราเนี่ยแผงทั่วไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นแผงที่อยู่นิ่งๆ
ค่ะ
ซึ่งว่าถ้าเราเปลี่ยนแผงที่อยู่นิ่งทั้งประเทศเนี่ยให้เป็นแผงที่หมุนตามดวงได้เนี่ย
อืม
ทั้งบ้านทั้งเมืองเราจะให้ไฟเพิ่มขึ้นมาพรุ่งนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกหลายๆเมกเลยครับเพราะตอนนี้เรามีพอแล้ว
ค่ะ อาจารย์ใช้คำว่าเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่มั้งอาจต้องเพิ่ม
เพิ่มอุปกรณ์เสริมเข้าไป
อ่า
ใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปครับ
ค่ะเพื่อให้แผงพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่เนี่ยหมุนตามดวงอาทิตย์
ให้หมุนตามเลยครับ ครับ
ได้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ก็ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะอาจารย์แล้ว เนี่ยเจ้าตัวนี้แหละหน้าตาอลังการงานสร้างมากเลยอ่ะ
ครับ
มันคืออะไรคะ
อันนี้ไม่ใช่จานดาวเทียมนะครับ แต่คล้ายๆเพราะลักษณะตัวนี้อย่างที่เราทำ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ มานะครับ ตอนนี้เราพบว่าถ้าเราเพิ่มความเข้มแสงไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้วัตต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งแผง
อืม
ยี่สิบ วัตต์เนี่ยในในสเปคเขาสามารถเพิ่มได้ถึง พัน วัตต์นะครับ ตอนนี้เราเพิ่มได้ประมาณ
ค่ะ
ร้อย วัตต์ โดยใช้กระจกสะท้อนรอบตัวนี้นะครับ
ตัวนี้คือกระจกทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
กระจกเงาธรรมดาครับ
กระจกเงาเอามาเพื่อ
เพื่อเป็นหลอกดวงอาทิตย์นะครับ ว่ามีดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นมาก ให้แสงสว่างเพิ่มขึ้นมากในแผงตัวนี้
อาจารย์คะกระจกทั้งหมดที่รอบๆตรงนี้นี่กี่แผ่นคะเนี่ย
ยี่สิบสี่ บานครับ
ยี่สิบสี่แผ่นตรงนี้เนี่ยก็คือทำให้ความเข้มของแสงเนี่ยมีมากขึ้นไปตกกระทบที่โซลาร์เซลล์
ครับ แผงโซลาร์เซลล์นั้นครับ จะไปโฟกัสที่แผงโซลาร์เซลล์นั้น
เอ๊ะแล้วแล้วแผงโซลาร์เซลล์เขาจะรับความร้อนไหวเหรอ
ไม่ไหวครับ ถ้าไม่มีอะไร cooling ระบายความร้อนเลยจะไม่ไหวนะครับ เราจะใช้น้ำสเปรย์
ค่ะ
เป็นหยดเล็กๆลงไประบายความร้อนนะครับ
อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนะคะแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ยี่สิบ วัตต์นี้ก็จะมีสเปรย์น้ำอยู่บนด้านหน้าของโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะแบบนี้แล้วอาจารย์คะจาก ยี่สิบ วัตต์เนี่ยจะได้ความเข้มของแสงเป็นเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ประมาณ
จะได้ไฟฟ้าเท่าไหร่คะ
ตอนนี้มันเพิ่มความเข้มขึ้นเป็น สิบสาม เท่านะครับ แต่ว่าเราจะได้ไฟฟ้าวัดออกมาแล้วประมาณ ร้อย วัตต์ขึ้นไปครับ
จะได้ร้อยวัตต์นะคะ
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะ
คือถ้าเราซื้อแผงร้อยวัตต์ธรรมดานี่ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาท
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราลงทุนน้อยมากนะครับ เพราะว่าเราลงทุนค่าแผง สามพัน บาทเท่าเดิม
ค่ะ
แล้วก็ตัวจานนี่ทั้งหมดนี่ลงทุนประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ห้าพัน
ดูอลังการงานสร้างมากเลยแต่ว่าลงทุนเพียงแค่
ครับ
สองพัน กว่าบาทเท่านั้น
ครับ
ถ้ารวมกับโซลาร์เซลล์แล้วก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณ
ห้าพันกว่าบาท
ห้าพัน กว่าบาทใช่ไหมคะตัวนี้ได้ไฟฟ้ามาประมาณร้อยวัตต์แล้วเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ คือตอนนี้เป้าหมายหลักคือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่เจอปัญหาภัยแล้งที่ต้องทำการเกษตรนะครับ เป้าหมายหลักเราคือเอาไปสูบน้ำนะครับ
อืม
สูบน้ำโดยตรง จากเดิมที่เราสูบน้ำเนี่ยเขาก่อนเราใช้ปั๊มน้ำฉีดกระจกรถ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าสูบออกมาท่อหกมิลวันหนึ่งก็ได้ประมาณสองไร่
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราใช้ท่อไดโว่หนึ่งนิ้วขนาดใหญ่เลยครับ
อ่ะพาไปดูหน่อยสิ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ท่านผู้ชมคะน้ำที่ผ่านไดโวตัวนี้มาเนี่ยขนาดท่อหนึ่งนิ้ว
ครับ
อันนี้คือน้ำที่ไหลตรงนี้เนี่ยไม่มีไฟฟ้าแต่ว่าได้มาจากพลังงานแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ล้วนๆเลยครับ
แสงอาทิตย์ที่ได้มานี่คือไม่ต้องเก็บเข้าแบตเตอรี่มาใช้ตรง
ใช่ครับ
กับปั๊มน้ำเลยใช่ไหมคะอืมค่ะโอ้โหได้น้ำแรงมากทีเดียวนะคะอาจารย์ลงทุนเพียงแค่
ใช่ครับ ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาทเท่านั้น
ครับไม่รวมปั๊มนะครับ ปั๊มอีกประมาณหกร้อย
ก็เบ็ดเสร็จก็ หกพัน บาท
ครับ
จะได้น้ำแรงขนาดนี้เลย
ครับ
อันนี้ก็คือเอาไปเก็บไว้ใน
เก็บไว้ในถังก็ได้ เอาไปราดเข้าร่องผักก็ได้นะครับ
ถัง อืมค่ะถ้าเจอหน้าอาจารย์นันนี่คือพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะคะสิ่งที่เป็นห่วงนะคะอาจารย์ดิฉันกำลังมองว่าเอ๊ะถ้าไปอยู่กลางทุ่งกลางนาแบบนี้แล้วถ้าเกิดพายุมาลมมาเนี่ยมันไม่พังหมดเลยเหรอคะ
ครับ ก็จะเห็นว่ามันโปร่งนะครับ ลมจะพัดทะลุผ่านได้ คือส่วนที่เป็นตัวโปร่งๆจะมีมากกว่านะครับ
อ๋อ อื มค่ะ
จะไม่ต้านลมตัวนี้ไม่ต้านลมแล้วก็เบาครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์แล้วในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสจะหมุนตามดวงอาทิตย์ไหมคะ
คือจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเราเอาตัวติดตามดวงอาทิตย์มาใส่ก็หมุนตามได้เลยครับ เป็นระบบที่สามารถที่จะรับแดดได้ทั้งวันแล้วผลิตไฟฟ้าได้ทั้งวันแล้วก็สูบน้ำได้ทั้งวันโดยติดตัวระบบหมุนตามดวงอาทิตย์ไปด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมคะ เจ้าสิ่งประดิษฐ์ที่เห็นไปนี่นะคะ ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีจุดรวมแสง สิบสาม เอ็กซ์ ตรงนี้ได้พลังงานไฟฟ้าถึง หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็นำมาสูบน้ำนะคะ นี่ได้น้ำแรงขนาดนี้ ท่อใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เรียกว่าทำการเกษตรได้สบายๆ อาจารย์ขนาดนี้นี่ได้กี่ไร่คะ
น่าจะประมาณยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบ ไร่ขึ้นไป
ครับ
ลงทุนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้น แต่ที่สำคัญบริเวณนั้นต้องมีน้ำให้ดูดขึ้นมา
ครับต้องมีน้ำจากแหล่งน้ำใกล้ๆเคียง
นะคะ แต่อาจารย์ตัวตัวกระจกนี่มันอาจจะอยู่ไม่นานไหม
คือกระจกนี่มันมีวิธีทำให้อยู่นานครับเราก็ต้องสามารถที่จะใช้สีพ็อกซี่เคลือบด้านหลังกระจกได้นะครับแล้วก็จะทนไม่ลอก
อื
แค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้าเจอเจอลูกหินลูกยางนี่ก็จะแตกเหมือนกัน
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็ต้องพัฒนากันต่อไปตัวนี้
ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์ที่ทำขึ้นมาเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์นันท์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์แล้ว สวัสดีค่ะ